ชัยธวัฒน์ตุลาธนส่งคลิปสัมภาษณ์ประธานกกต.เป็นหลักฐานพูดมัดตัวเองไม่ได้ยื่นยุบก้าวไกลตามระเบียบเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่อาคารรัฐสภาชัยธวัฒน์ตุลาธนสสแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยภายหลังศาลรัฐธรรมนูญเรียกบัญชีรายชื่อพยานหลักฐานเพิ่มเติมคดียุบพรรคก้าวไกลจากคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นายชัยธวัฒน์ระบุว่ายังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากหลังจากที่พรรคได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไปแล้วฝ่ายกฎหมายของพรรคได้ไปยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติมและยื่นขอให้ศาลไต่สวนแต่วันนี้ศาลยังไม่ได้พิจารณาเรื่องการเปิดไต่สวนหรือเรียกพยานตามที่พรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องยื่นไปวันนี้ที่เห็นตามเอกสารคือการมีมติสั่งให้กกต.ส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งก่อนหน้านี้กกต.ก็เคยยื่นพยานหลักฐานและพยานบุคคลไปให้ศาลแล้วดังนั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญให้กกต.ยื่นเพิ่มเติมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเป็นพยานบุคคลหรือเอกสารก็ยังไม่ทราบแต่คาดการว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับข้อโต้แย้งของพรรคก้าวไกลเรื่องการยื่นของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยภายในวันนี้ฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลก็จะไปยื่นบัญชีเอกสารเพิ่มเติมเช่นกันซึ่งเป็นคำให้สัมภาษณ์ของประธานกกต.เอง เราเห็นว่านี่เป็นการยอมรับโดยตัวกกต.เองว่าไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบที่กกต.กำหนดในการยื่นยุบพรรคตามมาตรา 92 และ 93 ที่ประกอบด้วยระเบียบที่กกต.เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เราเองก็จะไปยื่นเพิ่มเติมเหมือนกันเพื่อประกอบข้อต่อสู้ของเราในวันนี้ชัยธวัฒน์กล่าว ชัยธวัฒน์มองว่าศาลรัฐธรรมนูญเห็นประเด็นสำคัญในข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลจึงให้ส่งเอกสารเพิ่มเติมหรือให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาเพิ่มเติมแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าสุดท้ายศาลจะเปิดให้ไต่สวนหรือไม่ซึ่งจะทราบเร็วที่สุดคือสัปดาห์หน้าทั้งนี้พรรคก้าวไกลก็หวังว่าศาลจะเปิดโอกาสให้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่รวมถึงไต่สวนพยานและพิจารณาข้อเท็จจริงใหม่อย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามส่วนตัวไม่ทราบว่าศาลจะเปิดให้ไต่สวนเต็มรูปแบบหรือให้ปากคำแบบปิดแต่เชื่อว่าการเปิดไต่สวนอย่างเปิดเผยย่อมดีที่สุดกับทุกฝ่ายเพื่อให้คำวินิจฉัยออกมาเป็นที่ยอมรับชัยธวัฒน์ยังมั่นใจว่าสสของพรรคจะเห็นความสำคัญของความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาและยิ่งฟังที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงข้อต่อสู้ในคดีก็ยิ่งทำให้สส ของพรรครู้สึกว่ามีประเด็นในการต่อสู้ ขออย่าเพิ่งไปสรุปว่าคดีนี้ผลจะออกมาอย่างไร